ฝากกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาออกกำลังกายท่าง่ายๆครับห้าท่ากับท่ากายบริหาร ลดทุกส่วนของร่างกายไม่ต้องใช้อุปกรณ์ครับ เราไปรู้จักกับท่าแรกกันก่อนเลย ท่าแรกการออกกำลังกายแบบสบายๆด้วยเทคนิคท่าการออกกำลังกายด้วย cardio ซึ่งเป็นท่าการบริหารในรูปแบบหนึ่งครับ โดยการตีเข่าสลับฟันศอกทำแบบนี้สลับด้านกันครับ เราจะออกกำลังกายท่านี้แบบต่อเนื่องกันประมาณหนึ่งนาที มันจะสามารถช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อทุกส่วนได้แบบสบายๆครับ คุณพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น สำหรับท่านี้จะเหมาะมากนะครับกับท่าแอโรบิกและท่ากายบริหาร ซึ่งสามารถช่วยสลายไขมันส่วนเกินได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งตัวกันเลยทีเดียวครับ เยี่ยมครับ ท่าต่อมา ท่าต่อมานั้นเป็นท่าการออกกำลังกายท่าที่สองที่ได้ผลดีกับการลดน้ำหนักช่วงบริเวณต้นขา ซึ่งสามารถช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีครับ นอกเหนือจากนี้ยังสามารถช่วยลดต้นแขนสลายไขมันส่วนเกินได้อีกด้วย ตามท่ากายบริหารท่านี้จะสามารถช่วยสลายไขมันบริเวณต้นขาและต้นแขนไปพร้อมๆกันครับ คุณจะรู้สึกตึงกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะออกกำลังกายท่านี้กันแบบต่อเนื่องครับ ประมาณหนึ่งนาที คุณพร้อมหรือยังครับ ถ้าหากพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับ ท่าการออกกำลังกายท่านี้เป็นท่าการบริหารที่เหมาะกับผู้สูงอายุเป็นอย่างมากครับ ซึ่งไม่สร้างแรงเสียดทาน และยังสามารถช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี ต่อมาครับเป็นท่าที่สาม ท่าที่สามเป็นท่าการออกกำลังกายที่สามารถช่วยดูแลบริเวณต้นขาหน้าท้องได้ไปพร้อมๆกัน ข้าจะเตรียมการออกกำลังกายให้คุณยืนแยกขาออกในลักษณะนี้นะครับ เราจะทำการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกันสำหรับท่าที่สามนี้ สำหรับท่านี้ให้คุณเอี้ยวตัวไปด้านหลังนะครับ แล้วก็เอียงขาสลับด้าน จะทำให้หน้าท้องคุณนั้นบิดไปด้านหลัง พร้อมทั้งยังสามารถช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อต้นขาไปพร้อมกันได้ครับ เราจะออกกำลังกายท่านี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ประมาณหนึ่งนาที มันจะสามารถช่วยบริหารกล้ามเนื้อเหล่านี้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ถ้าหากคุณพร้อมแล้วออกกำลังกายพร้อมกันนะครับ เพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น เคล็ดลับในการออกกำลังกายท่านี้ได้ผลดีครับ นั่นก็คือการเกร็งหน้าท้องเล็กน้อยจะสามารถช่วยทำให้หน้าท้องคุณนั้นยกกระชับได้อย่างรวดเร็ว และต้นขาของคุณก็จะแข็งแรงฟิตเฟิร์มมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องสำหรับท่านี้แล้วคุณจะรู้สึกกล้ามเนื้อตึงกระชับมากยิ่งขึ้น ท่าต่อไปท่าที่สี่ครับ ท่าออกกำลังกายท่าที่สี่จะสามารถช่วยสลายไขมันบริเวณต้นขาได้เป็นอย่างดีด้วยการเตะไปด้านข้างครับ เป็นท่าการยกกระชับกล้ามเนื้อและสลายไขมันไปพร้อมๆกันไม่ว่าไขมันต้นขาและหน้าท้องส่วนข้าง เราจะออกกำลังกายท่านี้นะครับแบบต่อเนื่องเพื่อยกกระชับกล้ามเนื้อประมาณหนึ่งนาที ถ้าคุณพร้อมแล้วออกกำลังกายและบริหารร่างกายไปพร้อมกันนะครับ ขอแนะนำให้คุณออกกำลังกายตามลมหายใจนะครับ จะสามารถช่วยเผาผลาญไขมัน และออกกำลังกายจะไม่เหนื่อยมาก ยอดเยี่ยมครับ คราวนี้มาท่าที่ห้าครับ ท่าสุดท้ายแล้ว ท่าสุดท้ายเป็นท่าการออกกำลังกายที่ง่ายครับ ซึ่งสามารถช่วยให้คุณลดหน้าท้องและลดต้นขาไปพร้อมๆกัน นั่นก็คือการเบี่ยงแขนไปด้านข้างด้วยการบิดตัว พร้อมทั้งเตะขาเอี้ยวไปด้านข้างอีกด้านหนึ่ง มันจะสามารถช่วยสลายไขมันและยกกระชับกล้ามเนื้อได้ไปพร้อมๆกันครับ และยังสามารถช่วยบริหารเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ด้วยนะครับ บริเวณต้นขาต้นแขนและหน้าท้องไปพร้อมๆกัน เราจะออกกำลังกายท่านี้หนึ่งนาทีครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย เป็นไงบ้างครับกับการออกกำลังกายของเราฝากกดติดตามผลงานด้วยนะ ห้าท่ากายบริหารเหล่านี้สามารถช่วยดูแลต้นขาต้นแขนหน้าท้องและช่วงหน้าอก ได้ไปพร้อมๆกันครับ และถ้าหากคุณชื่นชอบคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ และก็กด subscribe ด้วยสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่จ้า